ถ้าชวนใครสักคนมาอยู่ห้องข้างๆ นายอยากจะชวนใครมาเลย
ถ้าชวนกิ๊กมาแฟนจะรู้ไหมครับ
ทีแรกทีแรกไม่รู้หรอก นายพูดเมื่อกี้เขารู้แล้วแหละ
ห้องแกทำสตูดิโอเดี๋ยวห้องฉันทำเป็นที่อัดเพลง แต่ต้องมาหารค่าไฟกันนะ
อ่ะแนะนำเพื่อนของคุณหนึ่งห้องครับ คุณเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ สวัสดีครับกอล์ฟ โอมงกะลงปงนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่ Plum Condo Rangsit Alive สอง วันนี้เราจะพาไปตามหาผู้ที่อยู่ที่ Plum Condo Rangsit Alive สอง ว่าเขามีไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ส่วนกลางใช้ชีวิตแบบไหน แต่ก่อนอื่นเนี่ยก๊อฟก็มีเรื่องราวดีๆ อยากจะมาทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวม.กรุงเทพหรือว่าชาว Larnlao ม.กรุงเทพทุกคนเนี่ยได้รับรู้กันนะครับผม นั่นก็คือเรามี trick เล็ก ๆ ที่อยากจะแชร์ให้กับทุกคนนะครับผมว่าเราสามารถหาเงินได้ในช่วงนี้ไปกันเลยดีกว่า เรามาดูกันดีกว่าครับว่าท่านจะได้เงินจากการแนะนำเพื่อนได้อย่างไร อย่างแรกคุณเข้ามาที่พฤกษา ดอท คอม ครับตามภาพที่ขึ้นนี้เลย กดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดสมัครสมาชิกครับนี่ครับพอเข้ามาหน้าที่สมัครข้อมูลแล้วเนี่ยมันจะมีสาม step ด้วยกัน step แรกก็คือใส่ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนโอเคผมกรอกแป๊บนึงมาครับเดี๋ยวเรามาต่อกับขั้นตอนที่สองเลยนะครับผมกดไปที่เมนูอันเดิมปึ้งนี่ตรงนี้จากสมัครสมาชิกมันจะขึ้นเป็นชื่อของเรา และตรงนี้ด้านล่างครับลงมามันจะมีคำว่าพฤกษา Member กดเข้าไปที่คำว่าพฤกษา Member และนี่คือขั้นตอนที่สามครับเราเข้ามาที่หน้าพฤกษา Member แล้วคุณเพียงใช้นิ้วรูดขึ้นไปหนึ่งทีมันก็จะขึ้นว่าแนะนำเพื่อน กดเข้าไปปุ๊บจะเข้าสู่ step ที่สี่โอ้โหคุณครับมันง่ายจริงๆนี่นะครับและหลังจากเรากดเข้ามาที่ปุ่มแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็จะพาเราเข้ามาที่หน้ากรอกข้อมูลสำคัญเลยนะครับอันนี้ขอย้ำไว้เลยก็คือต้องให้เพื่อนของคุณเนี่ยกรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่จะเข้ามาดูโครงการนะครับอันนี้ย้ำจริงๆเพราะว่ามันสำคัญมากๆต่อตัวของคุณและตัวของเพื่อนคุณข้อห้าครับหลังจากที่คุณแนะนำเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางโครงการจะทำการโทรติดต่อเพื่อนคุณสวัสดีครับที่นี่คือพฤกษานะครับเราอยากจะนัดคุณเข้ามาดูโครงการวันนี้สะดวกไหมครับ
สะดวกครับสะดวกผมกำลังจะไปดูนะครับไว้เจอกันประมาณบ่ายโมง
อ๋อได้เลยครับไว้เจอกัน
โอ้ห้องนี้ยอดเยี่ยมมากเลยผมชอบมากเลยผมตัดสินใจเอาห้องนี้ครับ
ให้ตายเถอะวันก่อนที่ฉันเพิ่งแนะนำเพื่อนไปทำไม point มันขึ้นมา ห้าพันน่ะและข้อที่หกครับใช่ครับหลังจากเพื่อนของคุณเนี่ยทำการจองและโอนกรรมสิทธิ์กับทางโครงการ point ก็จะเข้ามาสู่พฤกษา Member ของเราจำนวน ห้าพัน point คุณพระเถอะ ห้าพัน point นี่มันไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณหนึ่ง point จะเท่ากับสองบาทและ ห้าพัน point หนึ่งหมื่น บาทโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ย้ำนะครับหลังจากจองและโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วคุณจะพาใครมาอีกก็ได้ไม่ว่าจะ
เพื่อนจะญาติจะพี่จะน้องจะน้าจะอาทั้งชั้นเนี่ยคือบ้านของคุณคุณสามารถตั้งชั้นนั้นเป็นนามสกุลของคุณได้เลย
เอาละครับผมหลังจากเราสมัครสมาชิกแล้วเราก็ได้รู้สิทธิประโยชน์ของสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมชักอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าคนที่อยู่ที่ Plum Condo Rangsit Alive สองเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเขาจะเป็นแบบไหนอู้ชักอยากจะรู้แล้วสิเพราะดูจากส่วนกลางแล้วมันน่าจะเฟี้ยวนะเอาละเราไปดูกันเลย อ้าวแล้วพ่อหนุ่มนายชื่ออะไรกันเหรอ
อ่าชื่อเมงครับปีสามครับคณะนิเทศศาสตร์สาขาการผลิตอีเวนต์ครับ
เด็กอีเวนต์นะ
ครับ
โอเค นายอยู่ที่นี่มานานหรือยังที่ Plum Condo Rangsit Alive 2
ปีหนึ่งแล้วครับ
โอ้ปีหนึ่งแล้วเหรอ เช่าหรือซื้อ
เช่าครับเช่าเช่า
อ๋อทำไมไม่ซื้อ
ไม่มีตังค์ครับพี่พี่มีให้ยืมไหม
อ๋อ ไม่มีว่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ตอนตอนนี้ถ้ามีให้ยืมมีอยู่ห้าร้อยเนี่ยเอาไหม
เอา
เอาเรียกบัญชีมาไอ้ <laughs> ทำไมถึงเลือกที่นี่เนี่ย
อ่าเห็นว่ามันอยู่ใกล้มอครับแล้วมันเดินทางง่ายสบายสะดวกพี่มีวิน
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค นายไม่ได้ไถสเก็ตไปที่หน้าปากซอยใช่ไหม
อืม
หลังจากมาอยู่ที่นี่เนี่ยชอบส่วนกลางตรงไหนหรือว่าชอบห้องนายหรือเปล่า
ชอบสระว่ายน้ำครับ
สระว่ายน้ำที่โล่งๆหรือสระว่ายน้ำที่มีคน
ที่มีคนดิพี่
แล้วส่วนกลางส่วนอื่นเนี่ยนายเคยไปใช้ที่ไหนบ้างไหม
แค่ฟิตเนสครับแค่นั้น
ออฟฟิศเนสมาออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าชวนใครสักคนมาอยู่ห้องข้างๆนายได้เนี่ยนายอยากจะชวนใครมาเลย
ถ้าชวนกิ๊กมาแฟนจะรู้ไหมครับ
ทีแรกทีแรกไม่รู้หรอกนายพูดเมื่อกี้เขารู้แล้วแหละนายมีกิ๊กอย่างนั้นเหรอ
อืมพูดไปงั้นแหละพี่ไม่มีหรอกแต่ถ้ามีก็ดี
อ๋อโอเคโอเค ขอสามคำให้กิ๊กคนนั้นที่นายจะชวนมาหน่อย
คิดถึงนะ
เอานี่นายมีจริงสิเนี่ยเอา ขอวาร์ปเม้งและกิ๊กของเม้งหน่อย
เฮ้ยไม่มีกิ๊กพี่
อ๋อโอเคเมื่อกี้มุกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าวาร์ปมาขอวาร์ปหน่อยจ้ะ
ไอจีนะพี่
อืม
เอ็ม เอ็น จี ครับแล้วก็ dot M ประมาณสี่ห้าตัวผมจำไม่ได้
เอาไอจีนายจริงปะเนี่ย
จริงผมจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เอ็ม เอ็น จี underscore M ห้าตัวแล้วก็ เอ็น จี ครับ
โอเคเม้งนายคงจะหิวแล้วล่ะไปหาข้าวกินซะเถอะนะ
โอเคครับ
ขอบคุณน้องเม้งมากเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยชื่อเล่นก็ได้
ชื่อมิ้นท์ค่ะ
ชื่อมินนะครับน้องมินได้อยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ค่ะ
เอาไม่ได้อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ มาหาเพื่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ถามน้องมินเลยครับว่าน้องมินชอบอะไรใน Plum Condo Rangsit Alive 2 แบบเป็น first impression ที่น้องมินเข้ามาที่นี่แล้วแบบว้าวสบาย
สวนสวน
สวยสวนสวย
สวนสวยมาก พอเข้าไปก็แบบชอบห้องมากเพราะว่ามันแบบแต่งห้องได้ง่ายอะแบบแบบ
ครับ อ๋อจริงจริง
มันคุมโทน
จริงจริงอันนี้พี่เคยเห็น
แล้วก็แบบแบ่งโซนได้ดี
ถ้าอยากจะชวนใครสักคนมาอยู่ที่ห้องข้างๆเนี่ยน้องมิ้นอยากจะชวนใครใครก็ได้เลย
เป็นเพื่อนแล้วกันค่ะ
อืม
จะได้สังสรรค์กันง่ายๆ
อ่ะใกล้ไม่เหงา
ใช่แล้วแบบห้องก็กว้างด้วย
โอเค
จะได้แบบว่าไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น
อืม
แบบว่าอยากให้เพื่อนได้อยู่ที่ดี
โอ้โหตอบสวยงามมากสามคำให้กับเพื่อนคนนี้
ๆ รีบมาอยู่ค่ะ
โอ้ รีบมาอยู่เปิดวาร์ปน้องมิ้นกันสักหน่อยครับมา
ไอจีค่ะ P P M M I N T T ค่ะ
เอาโอเคขอบคุณน้องมิ้นมากนะครับ
ชื่อครีมค่ะ เรียนนิเทศบอร์ดแคสปีสองค่ะ
อืมอยู่ปีสองนะครับผมน้องครีมนี่ก็คืออยู่ที่ Plum Alive รังสิตสองนี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคอยู่มานานหรือยังอ่ะ
อยู่ตั้งแต่ตอนเดือนพฤศจิปีที่แล้วค่ะ
โอ้ก็นานใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสักพักเลยนะคิดยังไงถึงเลือกมาอยู่ที่ Plum Rangsit Alive สองนี้
เพราะว่าห้องมันใหญ่แล้วมันก็อยู่ใกล้มอด้วยใช่ค่ะ
อ่ะแล้วส่วนกลางเราชอบตรงไหนเอ่ย
จริงๆหนูชอบสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะมันใหญ่
ถ้าอยากจะชวนใครสักคนมาอยู่ข้างห้องเนี่ยน้องครีมอยากจะชวนใคร
หนูอยากชวนเพื่อนในกลุ่ม
เพื่อนในแก๊งนะมันเปล่าเปลี่ยว่นะ
ใช มาอยู่ห้องข้างๆ
อืม
มันเหงา
<laughs> สมมุติถ้าชวนเพื่อนอีกคนมาได้ แล้วมาอยู่ห้องข้างๆเลยใช่ไหมสามคำที่จะมอบให้เขาคืออะไรครับน้องครีม
มาอยู่กัน
อ้าวสุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับน้องครีม ไอ จี Facebook ท่านน้องครีมสะดวกมาเลยครับผม
เค ที ซี กาญจนี underscore ค่ะ ไอจี
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ชื่อก้าวนะครับ คณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting and Streaming Media Production ครับ
อืม Streaming Media Production ใช่ไหมฮะ เอาเป็นว่า
อืม
อยู่ที่ Plum Alive เนี่ยมากี่เดือนกี่ปีนานเท่าไหร่แล้ว
โหพามาไลฟ์เหรอฮะ
ใช่
น่าจะปีหนึ่งแล้วนะพี่
ปีหนึ่งแล้วโอ้โหอยู่มาปีหนึ่งคิดยังไงถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่
อืม
Plum Condo Rangsit Alive สอง แห่งนี้ครับ
อย่างแรกเลยก็คือมันมันใกล้มอพี่
อ่า
เออเราเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง แล้วแบบมันมี shuttle bus ที่แบบว่าเอาเราไปส่งกับวิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
shuttle bus
Shuttle Bus เอาเป็นว่ามันสะดวกสบายใช่ไหมในการใช้ชีวิตแล้วตั้งแต่อยู่มาชอบส่วนกลางที่ไหนมากที่สุด
อ่าสะดวกมันใกล้มอ ชอบที่สุดน่าจะเป็นห้องดูหนังพี่
ห้องดูหนัง
ห้องดูหนังแบบโคตรกว้าง
โอ
กว้างมากคือแบบชวนเพื่อนมาถมถมถมแล้วนั่งดูหนังกันสนุกมากมันมาก
้ อ่า ถ้าเลือกได้เนี่ยอยากจะชวนใครมาอยู่ห้องข้างๆ
อยากชวนเพื่อนมา เพราะว่าแบบเราอยู่นิเทศละงานมันเยอะ
อ่า
เลยแบบอยากมาอยู่ข้างๆกัน แล้วแบบว่ามีการเคยพูดคุยว่าเฮ้ยห้องแกทำสตูดิโอเดี๋ยวห้องฉันทำเป็นที่อัดเพลง แต่ต้องมาหารค่าไฟกันนะ
อ่า อ่ะขอสามคำถ้าอยากจะชวนเพื่อนมาอยู่ที่นี่
ร้องเบา
เปิดวาร์ปน้องก้าวซะหน่อยมามา
ๆโอเคเอ่อ underscore tgsw underscore นะครับ ไอ จี ครับผม
อ่าไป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 ได้ละเอาละทุกคนหลังจากที่เราไปทำการสัมภาษณ์คนที่อยู่แถวนี้มาแล้วนะครับผมว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไงเขาชอบส่วนกลางตรงไหนไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะถ้าหากว่าคุณมีคนรู้จักที่กำลังสนใจอยากจะมาอยู่ที่ Plum Condo Rangsit Alive สองแห่งนี้เนี่ยคุณก็สามารถแนะนำเพื่อนของคุณให้มาซื้อที่นี่ได้นะครับผมหนึ่งห้องครับคุณเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท คุณจะทำกี่ครั้งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ง่ายๆเลยก็คือคุณต้องเข้าสู่ระบบที่พฤกษา ดอท คอม ก่อนแล้วก็ทำการลงทะเบียนชื่อเพื่อนของคุณก่อนที่เพื่อนของคุณจะเข้ามาดูโครงการนะครับผมถ้าเพื่อนของคุณทำเรื่องโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะได้ point แล้วคุณก็จะได้เงินทันทีหรือว่าใครอยากจะติดตามเงื่อนไขต่างๆนะครับผมก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Plum Condo by พฤกษานั่นเองครับโอเคครับทุกคนแล้ววันนี้กอล์ฟโอมงก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกับโอมงกะลงปงได้ใหม่ในคอนเทนต์ถัดๆไปถ้าเขาเรียกมาไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่อย่าลืมชวนเพื่อนมาอยู่กันเยอะๆนะ